ทำการเกษตร ทำแล้วเป็นหนี้เป็นสิน ทำแล้วไม่พอกิน รายรับกับรายจ่ายไม่สมดุลกัน เอาพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามสิบห้าครับ อยากเล่า คร่าวๆสู่พี่น้องฟังว่าเฮ็ดจั่งซี้ได้บ่ หรือว่าผู้กำลังอยากกู้หนี้ยืมสินมาเฮ็ด หรือว่าผู้กำลังคิดอยากเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสาน หรือว่าเฮ็ดแบบใดให้เฮามีอยากมีกินเฮ็ดแล้วบ่เป็นหนี้เป็นสินครับ คลิปนี้พี่น้อง ขอแนะนำแนวทางครับ แนวทางที่กับผมได้ทำมาครับ ทำมาก็หลายปีแล้วล่ะ คิดไว้ แล้วก็เริ่มเฮ็ดเป็นจริงเป็นจังครับ กับผมตัวกับผมเองครับ บ่าววินพิณซิ่งครับ พี่น้องเด้อ กับผมบ่าววินพิณซิ่งครับ บ่ได้เป็นลูกค้าธนาคารธกสนำเพิ่นดอก บ่ได้มีเครดิตหยังทั้งสิ้น ทำมาหากินมีก็เฮ็ดครับ ลงทุนได้เต้าเทีละเล็กเทีละน้อยครับ พี่น้องเด้อ บนพื้นที่แห่งนี้ครับ กับบ้านสวนหลังน้อยๆครับ บ้านสวนหลังน้อยๆเด้อ คุณพ่อคุณแม่ปันให้ ใบโฉนดที่ดินก็ยังอยู่ในตู้กับข้าว บ่ได้ไปค้ำเงินกู้มาลงทุนครับ ลงทุนตามที่มีครับพี่น้องเด้อ คลิปนี้ครับ อยากแนะนำแนวทางพี่น้องว่าหนทางรอด หนทางรอดของการทำเกษตรแบบยั่งยืนเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้อง ก็คือบ่ต้องกู้ครับพี่น้องเด้อ เริ่มแรกผมก็บ่ได้กู้ครับ เริ่มแรกผมปลูกกล้วย ผมก็หาสายพันธุ์มาแค่บ่กี่หน่อครับ ก็เริ่มขยายขยายไปเรื่อยๆ มีแต่ผู้อยากได้ไปปลูกนำหรือว่าเฮ็ดนาครับ ผมมีนาอยู่สามไร่ครับ ผมก็แบ่งเฮ็ดเอาแค่กินครับ หรือว่าเฮ็ด เฮ็ดเอาแค่กิน บางทีก็เฮ็ดบ่เต็มสามไร่ครับพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเฮ็ดซอยแบ่งข้าวกันกิน เพราะว่าการทำนาครับหนึ่งไร่ มันจะได้ผลผลิตอยู่ประมาณข้าวอยู่ประมาณห้าร้อยโลสี่ร้อยโลต่อหนึ่งไร่ แล้วต้นทุนต่อหนึ่งไร่ครับ ก็ต้องมีเงิน สามพัน บาทขึ้นไปครับ ค่าไถค่าเก็บเกี่ยวค่าทุกอย่างแหละครับพี่น้อง ต้องมีเงิน สามพัน บาทขึ้นไปครับ ต่อหนึ่งไร่ครับ ค่าปุ๋ยค่ารถไถค่าทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับ เฮ็ดนาสมัยใหม่ครับ แต่ว่าบวกลบคูณหารเราก็บ่ได้ขาดทุนหรอกครับพี่น้อง แต่เรามีข้าวไว้กิน หนึ่งไร่ห้าร้อยโลกินผู้เดียวก็บ่หมดครับพี่น้องเด้อ คิดแบบง่ายๆ หรือว่าผมจะปลูกพืชผักบนหลังบ้านนี่แหละ หลังบ้านก็ปลูกทุกอย่างครับ ปลูกทุกอย่างครับพี่น้องเด้อ ปลูกทุกอย่าง บ่ได้ปลูกตั้งแต่กล้วย กล้วยนี่ก็สามารถออกปีออกเครือได้ทุกเดือนก็ว่าผมปลูกผสมผสานไป ผมปลูกเรื่อยไปบ่ได้ปลูกวันเดียวครับ ค่อยขยายแล้วก็หลายสายพันธุ์ครับกล้วยในสวนหลังนี่ครับในสวน นี่ครับกล้วยบ่ต่ำกว่าสี่หาสายพันธุ์ครับ หรือว่าจะเป็นพืชไม้อย่างอื่นพืชไม้ กินหมากกินผลได้ก็ปลูกหลายครับ เป็นผักพื้นบ้านก็ปลูกครับ ออกจากกล้วยก็มีบักม่วงครับบักเขียบว่าไปบักกระท้อนว่าไป อีกลำไยก็บ่โดนครับพี่น้องเด้อสำหรับ การทำการเกษตรครับ เจ้าคือมีรายได้เจ้าคือมีกินระบบทิศเป็นว่า กันนี้แหละครับ ตลาดนัดบ่อึดครับพี่น้องสำหรับผมเป็นพ่อค้าตลาดนัดเมื่อก่อนเมื่อก่อนขายเสื้อผ้าครับพี่น้องเด้อ ขายเสื้อผ้าตามตลาดนัด เจอ อ่า อิหยังก็พันธุ์ไม้ดีก็เอามาปลูกเรื่อยๆครับปลูกจนบ่มีที่จะปลูกแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าโคกหนองนาก็ไปเฮ็ดไว้แล้วมันก็ ขี้คร้านดูแลครับพี่น้องเด้อ มันจะไม่ อ่าร่มเย็นเหมือนที่บ้านครับ ที่บ้านก็เลยว่าสานต่ออยู่ที่บ้านนี่แหละมีความสุขที่สุด และไม่เหนื่อย นอนเว้นเป็นบางมื้อทุกเวลาว่าซั่น เอาพี่น้องเด้อครับ ก็คืออยาก แนะนำแนวทางพี่น้องว่าผู้กำลัง เหตุการณ์เกษตรเป็นหนี้เป็นสินอยู่บ่มีกิน มีกินอยู่ครับแต่บ่มีจ่ายดอกเบี้ยเพิ่น บางคนต้องพักชำระหนี้ กับผมกะอายุห้าสิบหนึ่งแล้วครับอายุห้าสิบเอ็ดแล้ว จะเกิดได้ง่ายมากอะเห็นธนาคารธกสทุกวันครับเพราะว่าขายเสื้อผ้าหน้า ธนาคารธกสทุกวันเห็นเขาไปปล่อยเงินกู้เห็นเขาไปกู้เงินเห็นนายทุนไปกู้เงินมาปรึกษากันอยู่หั่นครับพี่น้อง ผมได้รู้ว่าอ๋อมันคือบางอ้ออย่างนี้เอง ผมเลยตัดสินใจตั้งแต่เมื่อนั้นครับพี่น้องเด้อว่า ใครจะมาชวนไปกู้มาลงทุน กับว่าเฮ็ดครับ แม้แต่ผู้เพิ่นเฮ็ดไร่อ้อยเป็นสิบไร่ เฮ็ดไร่มันเป็นสิบไร่เพิ่นก็ยังให้ได้นายทุนมาตัดดอกเบี้ยให้ครับพี่น้อง ผมถึงว่าเอ้า ถ้าเฮ็ดจังซั่นสิเฮ็ดไปเพื่อหยัง ใบโฉนดที่ดินเฮาเก็บไว้ ถ้าให้ลูกหลานได้ เอ่อใช้ต่อไปจะบ่ดีบ่ ถ้ามันตันมื้อใดขึ้นมาครับเฮาสิบ่มีใช้ดอกเบี้ยเขา เขาก็สิฟ้องยึดทรัพย์เฮาหรือว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ทำกินเฮาอาจสิบ่ยั่งครับพี่น้อง ทุกมื้อนี้ครับลอง ลองจะหาซื้อที่ดิครับ หาซื้อยากเด้ครับที่ถ้าจะขายเนี่ยบ่คือแต่ผู้ซื้อครับ ซื้อที่เด้ ซื้อที่นี่สันซื้อที่จากที่เขายึดไปนี่เขาบ่ได้ขายถูกครับ แต่ว่าถ้าเรา อยากขายราคาที่เขายึดไปนี่ก็บ่ได้ครับพี่น้องเด้อเพราะว่าเขาฟ้องยึดไปแล้ว หรือว่าเขาอยากหาซื้อราคาถูกๆก็บ่มีครับพี่น้องเด้อสำหรับที่ที่อุดมสมบูรณ์เนี่ย ที่จะทำกินได้นี่ครับพี่น้องแนะนำแนวทางพี่น้องว่า ผมกะคนอีสานบ้านนาล่ะครับพี่น้องกะบ่เคยคิดว่า อ่า จะได้มารู้ว่า ทำไมเกษตรกรทำไม ชาวไร่ชาวนาถึงเป็นหนี้ไม่ไม่ยอมปลดปล่อยสักที หรือว่าบ่เป็นอิสระจักเทียครับพี่น้องเด้อ บ่เป็นอิสระจักเทียถึงว่า ขายเสื้อผ้าอยู่หน้าธนาคารธกสถึงได้รู้ครับขายเสื้อผ้ามาหลายปีแล้วเด้ครับก่อนจะมาเฮ็ดสวนผสมผสานนี่ บ่ได้เฮ็ดสวนก่อนจังไปขายเสื้อผ้าครับถึงได้รู้ว่า ทำสวนเราก็มีรายได้ทำแบบนี้ครับพี่น้อง เฮ็ดนากับบ่ได้เฮ็ดหลายครับเฮ็ดโอเคแค่กินครับ ทำสวนก็บ่ได้ทำเกินงบครับพี่น้องทำแค่ดำรงชีพ ถามว่าร่ำรวยบ่ จะคิดครับพี่น้องเด้อแต่ว่าไม่เป็นหนี้นะกับร่ำรวยเสียเอาไหนครับ เป็นหนี้ ไม่ร่ำรวยแต่อยู่ได้ กับผู้เป็นหนี้บ่มีทางออกบ่มีใส่ดอกเบี้ย แถมบ่มีเงินสิซื้อกินนี่ คิดเอาครับพี่น้องเด้อคิดเอาครับ สำหรับผมเนี่ย กล้าฟันธงเลยครับ คนที่เป็นหนี้เป็นแสนหาสองแสนสามแสนขึ้นไปยุคนี้ครับ เพิ่นสิไปหารายได้ครับเอาแค่ตัดดอกแต่ละปีครับพี่น้องเด้อตัดดอกแต่ละปีครับเกษตรกรบ้านเฮาครับ เกษตรกรบ้านเฮา สำหรับผมบอกครับ ก็ยืมอยู่ครับยืมน้ำพี่น้ำน้องเล็กๆน้อยๆผู้ละสี่สาหาพันหมื่นสองหมื่นครับ แต่ก็บ่ได้ว่า เอาใบ ทีใบทางไปจำนองไว้ ก็หมายความว่าหยิบยืมมาใส่ก่อนก็ค่อยผ่อนกันไป แต่ว่า ถ้าเฮาไปค้ำเงินกู้ครับ บางท่านบางคนนี่ ต้องกู้รายวันไปใส่ดอก อ่าในระบบเอาเงินในระบบมาใส่รายวันหรือว่ามาใส่นายทุนเงินกู้ ครับหมุนไปหมุนมาแต่ละปีครับใบทีใบทางเฮาบ่เป็นอิสระ หรือว่าการเป็นหนี้ พี่น้องว่ามีความสุขอยู่บ่ครับพี่น้องเด้อฝากไว้ให้คิดครับฝากไว้ให้คิดคลิปนี้ครับพี่น้องคลิปนี้เด้อ เป็น อี พี ที่สามสิบห้า ต่อไปก็สิไปดีดพิณในสวนชมสวนสู่พี่น้องฟังว่าซั่นคลิปต่อไปหรือว่าอาจสิ ว่างก็จังสิมาเฮ็ดแนวทางทำสวน ทำสวนนี่บ่ได้ล้มเหลวครับพี่น้องเด้อกับผมนี่บ่ได้ล้มเหลวจักอย่างหรือว่าทำโคกหนองนา ก็บ่ได้ล้มเหลวแต่ว่าขี้คร้านเฮ็ดกะให้มันอยู่แบบนั้นครับ คือเราทำทุนเราครับบ่ได้ยืมบ่ได้กู้มาเฮ็ด หรือว่าเฮ็ด โคกหนองนาก็ได้กินปลาอยู่ครับแต่ว่า ทำสวนเนี่ย จะดีกว่าครับทำสวนแบบผสมผสานสวนน้อยๆนี่แหละครับขอบคุณครับเด้อทุกท่านทุกคนครับขอบคุณที่เข้ามาชมขอบคุณครับ